ในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน สามเสาหลักคือ เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม หนึ่งอัตลักษณ์หนึ่งวิสัยทัศน์ รวมเป็นหนึ่งชาติประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ด้วยการบริหารจัดการความมั่นคงทางทะเล เพื่อก้าวเข้าสู่ความเป็นสากล ธงสมาชิกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน รวงข้าวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของชาติสมาชิกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และมีกฎบัตรเดียวกัน ซึ่งในปัจจุบันประเทศเวียดนามได้รับเกียรติให้เป็นประธานเศรษฐกิจอาเซียน และประธานกองเรืออาเซียน ในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน จะไม่มีอาวุธทำลายล้างสูง 2 อาวุธนิวเคลียร์จะไม่มี 3 อาวุธเคมีชีวภาพจะไม่มี ใช่ว่าการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้ว จะไม่มีการทางทหารจะไม่มีการสะสมอาวุธ แต่พวกเราจะมีการสะสมอาวุธอยู่ ยุทธศาสตร์ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ Maritime Operation Other Than War การปฏิบัติการทางทหารใดๆนอกเหนือสงครามครับ
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คาน ข้าแช่คาน ถลกหนังมันออกมาหมด ถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คาน ข้าแช่คาน ถลกหนังมันออกมาหมด ถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย